ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง kwangtarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักแบบรายธาตุค่ะ ก็จะเป็นของชาวธาตุน้ำนะคะ ธาตุน้ำก็มีราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกค่ะ สามารถดูวันที่เราก็เช็คราศีด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ในคลิปนี้ค่ะจะเป็นคำทำนายในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มิถุนายน 2568 ค่ะ แล้วก็เป็นดวงโดยรวมทั้งหมดนะคะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งดังนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ในคลิปนี้ดูได้ทุกสถานะค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่แอบรักแอบชอบ หรือว่าจะเป็นชาวสองก็สามารถดูในคลิปนี้ได้นะคะ ส่วนท่านใดที่อยากรู้เรื่องดวงนะอย่างแม่นยำก็สามารถมาดูดวงกับกวางได้นะคะรายละเอียดก็จะอยู่ในคอมเมนต์นะคะ สามารถกดลิงก์ได้ในคอมเมนต์เลยค่ะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามกวางด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขากันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นไพ่8ถ้วยค่ะ ไพ่ใบนี้ค่ะ อาจจะมาบ่งบอกในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ ว่าตัวคุณนั้นเหนื่อยหน่ายกับความสัมพันธ์นะคะ รู้สึกเบื่อเหลือเกิน อยากจะยอมแพ้แล้ว ไม่อยากที่จะไปต่อแล้วนะคะ นะ หรือว่าไพ่ใบนี้ค่ะ อาจจะมาบ่งบอกถึงสถานะในคลิปนี้ก็ได้ค่ะ ว่าเป็นความรักความสัมพันธ์ที่จบลงไปแล้วนะคะ แต่ว่าตัวเรานั้นค่ะ ยัง move on ไม่ได้ ยังคิดถึงคนเก่าอยู่นะคะ ตัวออกมาแต่ใจอ่ะยังอยู่ที่เดิมนะคะ มาดูกันต่อค่ะ มีไพ่7เหรียญ แล้วก็ไพ่4เหรียญค่ะ การที่คุณยอมแพ้กับความสัมพันธ์นี้ค่ะ กวางคิดว่าความสัมพันธ์อ่ะมันพัฒนาช้าค่ะ อย่างคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนใช่ไหมคะ อาจจะคุยกันมาแบบ5เดือน6เดือนและบางคนเป็นปีเลยนะ นะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้มีสถานะอะไร ยังไม่รู้ว่าเธอกับฉันเป็นอะไรกันนะคะ ก็ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยหน่าย รู้สึกเสียเวลา ก็อยากที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะ นะ หรือบางคนเนี่ย คบกันเป็นคู่กัน แต่ว่าความสัมพันธ์มันดูเรื่อยๆอ่ะ เหนื่อยๆ เซ็งๆ นะคะ แล้วก็รู้สึกได้ว่าเขานั้นน่ะมีกำแพง เขานั้นน่ะมีอะไรที่ปกปิดซ่อนเร้นคุณอยู่ ทำให้คุณรู้สึกไม่ไว้ใจเขา ก็ได้ นะคะนะหรืออาจจะเป็นทำนองที่ว่า เราเนี่ยเปิดใจเราอะแชร์ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกชีวิตประจำวันเราเล่าให้เขาฟังหมดเลยแต่ว่าตัวเขาเนี่ย ไม่ค่อยเล่าอะไรให้เราฟังเลยค่ะ เรื่องความรู้สึกเรื่องที่บ้านที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมความรักความสัมพันธ์เนี้ย มันเหมือน เราเปิดใจแล้วเขาไม่เปิดใจ ทำไมมันไม่เท่าเทียมกันเลยความรักที่เรามีให้กันกับเขาเนี่ย นะคะนะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกได้ว่าเขายังคงหวงความโสดอยู่ก็ได้นะ นะเวลาคุณกับเขาเนี่ยเป็นแฟนกันเนอะออกไปข้างนอกเขาก็อาจจะทำเหมือนว่า ยังโสดอยู่ อะไรแบบนี้นะคะ ก็ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่เอาแล้วนะความสัมพันธ์นี้ต่อมาค่ะเป็นไพ่5เหรียญค่ะอีกปัญหาหนึ่งค่ะปัญหาที่คุณทำให้ อยากจะจบความสัมพันธ์นี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าความรักความหวานความเอาใจใส่มันลดน้อยลงไปค่ะ นะคะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกโดดเดี่ยวรู้สึกแย่เป็นทุกข์นะคะนะเหมือนเราเนี่ยจะต้องวิ่งตามความรักอยู่ตลอดเวลา นะคะคุณอาจจะเท็กซ์หาเขาไปตั้งแต่ 9 โมงเช้าแต่เขาตอบคุณแบบ 5 โมงเย็น ซึ่งเรารู้สึกว่ามันเหนื่อยอะนะคะนะเนี่ยดูจากไพ่มีความทุกข์นะคะหรือคุณเนี่ยรู้สึกได้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยเขาคนเนี้ยไม่ได้ให้คุณค่า กับคุณเท่าไหร่ ไม่ค่อยให้ความสำคัญกับคุณเท่าไหร่ อะไรแบบนี้นะคะ เพื่อนมาก่อนเสมอคนอื่นมาก่อนเสมอ ตัวคุณเป็นรองอะไรแบบนี้นะคะหรืออาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ ตัวคุณมีปัญหา คุณต้องการใครสักคนมาปลอบใจต้องการใครสักคนมาอยู่ข้างๆนะคะ แชร์เรื่องราวต่างๆแต่ว่า พอมันเจอเหตุการณ์แบบนั้นแล้วนะคะ เขาหายไปไหนก็ไม่รู้ นะคะมันก็ทำให้คุณทุกข์ใจได้เหมือนกันค่ะมาต่อกันนะคะก็มีไพ่ King of Coin ค่ะคนที่คุณคุยอยู่นะคะอาจจะเป็นชาวธาตุดินค่ะธาตุดินก็มีราศีมังกรราศีพฤษภแล้วก็ราศีกันค่ะสามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะเป็นการนับแบบตะวันตกค่ะดูจากไพ่ใบนี้นะคะวางคิดว่าคนที่คุณคุยอยู่อ่ะเขาไม่ค่อยหวานอ่ะ นะคะไม่ค่อยมาพูดในเรื่องของชีวิตประจำวันไม่พูดเรื่องของความรู้สึกนะคะดูฟอร์มดูเก๊กๆมีอีโก้นิดนึงนะคะนะไว้ตัวนิดนึงด้วย มันก็อาจจะทำให้ คุณรู้สึกว่าเขาเข้าถึงยากก็ได้นะคะ นะคะ อ่ะมาดูกันต่อค่ะ มีไพ่ The Lover นะคะ คนที่คุณคุยอยู่นะคะอาจจะเป็นชาวราศีมิถุนนะคะไพ่ Temperance ค่ะ คนที่คุณคุยอยู่อาจจะเป็นชาวราศีธนูค่ะ หรือไม่ความรักความสัมพันธ์ที่มีระยะทางค่ะ อยู่ไกลกันนะคะ ไม่ได้เจอกันบ่อย นานๆทีเจอกันทีนะคะ ก็อาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันห่างๆกัน ไม่ค่อยมีความเอาใจใส่ นะ ความรักความหวานฉ่ำมันลดน้อยลง ความไว้ใจ ความเชื่อใจมันก็ลดน้อยลงไป ก็อาจจะทำให้คุณน่ะรู้สึกว่าอยากที่จะยอมแพ้กับความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้ค่ะ อย่างที่วังบอกไปว่าบางคนอาจจะมีสถานะที่แบบเลิกลากันไปแล้วนะคะ แล้วเขาก็อาจจะแบบกักคุณไว้ มาส่องคุณบ้าง ติดต่อคุณมาเลยบ้างนะ บางคนนัดมาเจอตัวเลย ก็ทำให้คุณmove on ยาก นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ดูแล้วโลเลอะ ไปไปมามาเดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวบล็อกเดี๋ยวไม่บล็อกนะคะ ไม่มีความชัดเจนสักเท่าไหร่นะ แต่ว่าการที่เขากลับมาก็อาจจะทำให้เรามีความกระชุ่มกระชวยนิดนึง มีความรู้สึก แฮปปี้สุขใจในช่วงระยะเวลาหนึ่งสั้นๆนะคะ พอเวลาเขาไปก็เป็นทุกข์อีกนะคะ หรือว่าเวลาที่คุณกับเขาเนี่ยกลับมาคุยกัน แล้วคุยกันระยะเวลานานๆอ่ะ มันก็เริ่มอีหลอบเดิมอ่ะ เริ่มวนลูปเดิมทำให้คุณอ่ะเป็นทุกข์อีกเหมือนกันนะ แล้วบางทีคุณอาจจะไปรู้มาอีกนะ ว่าเขาเนี่ยคุยกับคนอื่นหลายคนอีก ก็ทำให้ทุกข์ใจกลับมาก็ สรุปฉันมีค่าอะไร ฉันมีความสำคัญกับเธอบ้างไหม อะไรแบบนี้คุณขา นะ ต่อมาค่ะ ไพ่ใบสุดท้าย 10 เหรียญนะคะ บางคนเนี่ย อาจจะไปเจอความสัมพันธ์ที่เขามีใครอยู่แล้ว มีแฟนอยู่แล้วนะคะ ก็ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่เอาอ่ะ บางทีก็ไม่อยากจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเป็นรักสามเศร้าหรืออะไรแบบนี้นะคะ แต่เขาก็ยังคงยื้อคุณอยู่ไว้ ยื้อไว้อยู่ กอดคุณไว้อยู่ อ่ะ เหมือนไพ่สี่เหรียญเนี่ยเห็นไหม กอดคุณไว้อยู่ ไม่อยากให้คุณไปไหน อยากจะมีคุณไว้ แต่ก็ไม่ให้ความสำคัญกับคุณ ซึ่งมันทรมานนะ มันทรมานมากๆเลย นะ อ่ะ เดี๋ยวเรา ไปดูเพิ่มเติมกันค่ะ ว่ามีอะไรที่ไพ่อยากบอกเพิ่มเติมไหม มาดูกันค่ะใบแรกนะคะไพ่สี่ไม้ค่ะเมื่อกี้วางเพิ่งบอกไปเนอะว่าคุณอาจจะไปเจอใครสักคนหนึ่งที่เขามีครอบครัวอยู่แล้วมีแฟนอยู่แล้วนะคะแล้วเขาก็ยังคงยื้อคุณไว้อยู่นะคะไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ครอบครัวซึ่งตัวเขาก็ยังคงเลือกครอบครัวนะดังนั้นต้องระวังเรื่องของความรู้สึกของคุณนะ อย่าให้ใจใครไปมากเอาใจมาไว้กับตัวเราเองนะคะเขายังให้ความสำคัญกับครอบครัวอยู่ ส่วน คนที่ไม่ได้เจอในสถานการณ์นี้นะคะกวางคิดว่าเป้าหมายในชีวิตของคุณกับเขาเนี่ยไม่ค่อยตรงกันสักเท่าไหร่ เป้าหมายของคุณคือการที่ คุณกับเขาเดินทางไปข้างหน้าเป็นครอบครัวกัน อยู่บ้านเดียวกันมีลูกแต่งงานจะแต่งงานก็ไม่แต่งงานก็ได้แต่ว่าขอให้เป็นครอบครัว ซึ่งตัวเขาอ่ะยังไม่คิด เขาคิดถึงความมั่นคงมาเป็นอันดับแรก นะคิดถึงเรื่องเงินมาเป็นอันดับแรกถ้าเรื่องเงินไม่พร้อมถ้าสถานะความมั่นคงไม่พร้อมเขาก็ไม่อยากมีครอบครัว นะคะดังนั้นเป้าหมายของคุณกับเขา ไม่ค่อยตรงกันละในช่วงระยะเวลานี้นะคะนะ หรือบางทีคุณอาจจะรู้มาอยู่แล้วตั้งแต่แรกตั้งแต่ที่คบกันแต่ว่าก็อาจจะยังฝืนนะคะฝืนเนี่ยเห็นไหม ฝืนขึ้นมา เปิดมาได้ Tower พอดีเลยนะคะ ฝืนมาจนในที่สุดมันรู้สึกมันไม่ไหวแล้วอะ มันไม่ไหวแล้วก็คืออาจจะยังทะเลาะเรื่องเดิมๆเรื่องทะเลาะเป้าหมายในชีวิตนะคะนะ หรืออาจจะเป็นทะเลาะเรื่องอื่นๆก็ได้ นะคะ <coughs> ขอโทษค่ะ อีกใบหนึ่งค่ะ10ดาบนะคะบางคนน่ะไปเจอในรูปแบบที่ว่าโดนหักหลังอ่ะ โดนหักหลังนะคะแต่ว่าตัวคุณยังคงให้อภัยเขาอยู่หลายครั้งหลายคราหลายครั้งหลายครานะคะแต่ถามว่ามันยังคงเจ็บปวดไหมมันยังคงเจ็บปวดอยู่แหละ ยังคงเจ็บปวด บางคนจบความสัมพันธ์มาแล้วแล้วจบความสัมพันธ์มาเพราะว่าเรื่องแบบนี้ แต่คุณยัง move on ไม่ได้ ยังมีความเจ็บอยู่นะคะแต่ก็ยังคงรักอ่ะงงไหม ไม่งงหรอกใครเจอสถานการณ์เนี้ยไม่น่างง คือถึงจะเจ็บแต่ก็รักอ่ะ นะคะ ไม่งั้นแบบว่า ไม่งั้นเวลาเขาติดต่อกลับมา คุณก็คงแบบว่าไม่เปิดโอกาสให้เขาคุยแล้ว แต่อันนี้ไม่ใช่ทุกคนนะคะไม่ใช่ทุกคน บางคนอาจจะมีความสตรองมากกว่านั้นนะคะมีความแข็งแกร่งมากกว่านั้น move on ได้เร็ว ถ้าคุณเจอบางคนอาจจะเจอแบบนี้เจอสถานการณ์ที่โดนแทงข้างหลังนะคะ โดนทรยศอะไรแบบเนี้ย บางคนก็อาจจะ move on ได้เลยแม้กระทั่งเขามาหาคุณหน้าบ้านคุณก็อาจจะไม่สนใจเลยก็ได้ นะแต่ว่าไม่ใช่ทุกคนจะเป็นเหมือนเรา เนาะ ต้องเห็นใจกันเนาะ ต่อมาค่ะมีไพ่เด็กถือไม้นะคะเขาพยายามทำตัวดีค่ะ พยายามทำตัวดีขอโอกาสนะคะ ขอโอกาส Strength ค่ะ เห็นไหมไพ่ Strength ขึ้นมา ก็บ่งบอกค่ะว่าความสัมพันธ์นี้ ยังคงวนไปวนมาอยู่ ไม่ตัดกันหรอก ไม่ตัดกัน นะคะ ใครที่มีความสัมพันธ์ ไม่ได้มีเรื่องรักสามเศร้าอะไรเข้ามาเกี่ยวนะคะ อาจจะแค่งอนกัน ก็ยังได้พูดคุยกันอยู่ เขาก็จะติดต่อกลับมา แต่ว่าเราก็อาจจะต้องระวังเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะ มีไพ่ Tower ขึ้นมานะคะ ระวังเรื่องของอารมณ์นิดนึง นะ ถ้าเกิดกวางอยากให้แบบว่าถ้าไพ่มันดีอ่ะเราก็รับเอาไว้เนอะอะไรที่มันไม่ดีเราก็ปล่อยทิ้งไปนะคะ หรือว่าให้รู้สึกระวังตัว อย่างเมื่อกี้กวางบอกว่า ระวังทะเลาะกันนะ เราก็ต้องอาจจะต้องแบบ มาเตรียมตัวใจเย็นๆเนอะใจเย็นๆไม่แบบมานั่งหาเรื่องเขาเช้าเย็นนี้ก็ไม่ได้เนอะ ต่อมาค่ะ Hierophant ค่ะ ตามด้วย Hanged Woman นะคะ อันนี้เป็นผู้หญิงนะ ไพ่ Hierophant ไพ่ Hanged Woman เนี่ยไพ่ออกมาเตือนเนาะว่า บางครั้งบางคราเรื่องบางเรื่องที่มันไม่หนักหนาสาหัสจนเกินไป อยากให้ปล่อยผ่าน ให้อภัยกันจะดีกว่า เพราะตัวคุณเองก็รักเขานะคะ ก็อยู่ด้วยกันมานานอะไรแบบนี้นะคะ ก็ต้องให้อภัยกัน เพราะว่าไพ่ Hierophant คือการ forgiveness เนอะ นะ ต่อมาค่ะ ไพ่ The Moon ค่ะ แล้วก็ตามด้วย Chariot จ้า คนที่มีความสัมพันธ์ระยะทางเนี่ย ก็เป็นความสัมพันธ์ที่น่าปวดหัวเหมือนกันเนอะ เพราะว่า ตัวคุณเนี่ยยังคงคิดอยู่อะ วางคิดว่าน่าจะคิดมาตลอดเวลาว่า เฮ้ยความสัมพันธ์นี้มันไว้ใจได้หรอ อยู่ไกลกันมันจะโอเคหรอ ใช่ไหม นะ อย่าคิดเยอะคิดมากค่ะ ไพ่เดอะมูนคือไพ่ของความที่คิดเยอะคิดมากสับสนซับซ้อนซ่อนเงื่อน นะ อย่าคิดมาก พอยิ่งคิดมากอ่ะ มันทำให้ความรักความสัมพันธ์มันก็ไปไม่ได้ดีอ่ะ นะคะ และอีกอย่างอย่างที่วางบอก รักตัวเองบ้าง เอาใจมาไว้กับตัวเองบ้าง นะ ขอดูความคิดเขาหน่อยค่ะ ความคิดของเขา Nine of Wands ค่ะ เขาอยากแก้ตัว นะคะ แล้วก็ห้าไม้ค่ะ ไม่อยากทะเลาะอีกแล้ว เบื่อการทะเลาะค่ะ แต่ว่าคนคนนี้เป็นคนที่มีอีโก้เยอะมาก เขาเป็นคนที่มั่นมากว่า สิ่งที่เขาคิด สิ่งที่เขาพูดเป็นสิ่งที่ถูก ซึ่งอาจจะไม่ถูกใจคุณมากนักนะคะ แต่ว่านี่คือกวางพูดในมุมมองความคิดของเขานะ นะคะ เขาไม่อยากทะเลาะอีกแล้ว เขาเบื่อการทะเลาะ นะ อยากจะมาคุยดีๆ นะ ด้วย ห้าดาบค่ะ เขารู้ว่าเขาไม่ใส่ใจคุณค่ะ เขารู้ตัวนะ คนนี้รู้ตัวไม่ใส่ใจคุณค่ะ นะ อยากกลับมาคืนดี โอ้โห ไพ่มันเรียงกันแบบว่าดีมากอะ รู้ตัวว่าไม่ใส่ใจ แต่ก็จะพยายามที่จะใส่ใจ อยากให้โอกาสเขาอีกไหมอะ อันนี้ก็ต้องแล้วแต่บางคนนะคะ แต่นี่คือความคิดของเขานะคะ อันนี้คือดวงโดยรวมนะคะ ไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งนะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากดูแบบแม่นยำจริงๆอยากเช็คดวงจริง กวางขอชื่อคุณแล้วก็ชื่อเขา ชื่อเล่นนะคะ ไม่จำเป็นต้องชื่อจริง เพราะบางคนอาจจะไม่รู้นามสกุล ไม่รู้อะไรแบบนี้ แค่ชื่อเล่น แค่นั้นก็พอนะคะ กวางขอดูความรู้สึกเขาหน่อยค่ะ ว่าณตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เดี๋ยวไพ่ เอ้ย ไม่ใช่เดี๋ยวไพ่ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปเนาะ มีไพ่4ดาบนะคะ 1ไม้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยเด็กถือดาบค่ะ 1เหรียญค่ะ ความรู้สึกเนี้ย กวางขอโฟกัสให้กับคนที่เป็นความสัมพันธ์ที่จบลงไปแล้วได้ไหม เพราะว่ามันเป็นไพ่ของคน แบบนั้นเลย ของคนสถานะนั้น เขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ ความรู้สึกเขาเวลาเขาเจอคุณทีไรเขารู้สึกกระปี้กระเป๋าตลอดเลย โอ้รู้สึกแบบว่าอยากกลับมาจูนกันใหม่ อยากกลับมาพูดคุยกันใหม่นะคะและการที่เขาส่องคุณก็เพราะว่าเขาอยากเริ่มต้นใหม่ โอ้นะคะ อันนี้คือให้กับคนที่เลิกลากันไปแล้วอย่างเดียวเลยนะคะ แต่ก็บอกแล้วค่ะ แล้วแต่ตัวคุณค่ะ เพราะว่าสถานการณ์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ ไม่เหมือนกันนะคะ อ่ะนี่ก็คือเรื่องราวของชาวธาตุน้ำนะคะ เดี๋ยวกวางจะขอเปิด ให้ข้อความอีกนิดนึงละกัน รู้สึกว่าคลิปจะยาวไป ไพ่ข้อความเนี่ย อันนี้กวางคิดว่าไม่ได้ข้อความจากเขานะ เป็นข้อความจากไพ่สื่อถึงคุณ นะคะ สื่อถึงคุณคนที่มาดูนะคะ เขาบอกว่า ให้เอาผ้าปิดตาออก อย่ารักใครอย่าหลงใครจนมืดหน้ามืดตามัว นะคะ นะ ถ้ารู้สึกว่าการที่คบกับเขาแล้ว ไม่มีค่าอะไร ไม่มีคุณค่าเขาไม่ได้ใส่ใจเราอีกแล้วทุกอย่างมันเปลี่ยนไปเราต้องย้อนกลับมาดูแลตัวเองนะ อันนี้กวางขอเตือนทุกท่านนะคะ ต่อแม่ค่ะ เขาบอกว่าอันนี้เป็นข้อความถึงจากเขาถึงคุณนะคะเขาบอกว่าตัวคุณเนี่ยนะเป็นคนที่แบบแก้ปัญหาได้ดีมากอยู่แล้วดังนั้นไม่จำเป็นต้องรอเขามาแก้ปัญหาแต่บางครั้งบางคราทำไมเอ่ยฉันก็อยากให้เธออยู่ใกล้ๆจริงไหม โอ้เนาะเนาะฉันก็อยากให้เธออยู่ใกล้ๆโอ้นะ ต่อแม่ค่ะ เขาบอกว่า เหมือนกับไพ่จะสื่อว่า หนีไปด้วยกันไหม อย่าหนีนะใครที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอย่าหนีนะอย่าหนีรอให้มันชัดเจนก่อน นะคะรอให้เขาเลือกเราก่อนนะคะ แล้วคุณอยากจะหนีไปก็หนีเพราะมันก็ยังเป็นสถานะที่เขายังให้เกียรติเรา เนาะ อันนี้ก็คือเรื่องราวของชาวธาตุน้ำนะคะใครที่อยากดูดวงส่วนตัวก็จิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยกวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะวันนี้กวางต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย